โอ้ย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
นี่ครับมี ทีมงานใจบุญมาอีกหนึ่งคันครับฟอร์ด เท่มากเลยมาดูล้อ โตโต ขอบเท่าไหร่เนี่ย ขอบเท่าไหร่วะ37/13.50 R26 อู้107 คิว เดี๋ยว26ขอบ26สุดจัดเลย นี่เรากำลังขน ทยอยขนลงก่อนครับ รถรอเยอะเลย โอ้ เอ้า ดีดท้ายกันได้ด้วย เอ้า โอ้โห อย่างเท่ อ๋อ สุดจัดดีดท้ายขึ้นได้ด้วย เหมือนเขาขนรถมอเตอร์ไซค์ไปขายเลยตามโชว์รูมอ่ะ โอ้ฟอร์ดคันนี้ช่วงล่างเต็มจริงๆครับ Wildtrak โอ้ยังหล่อหล่อมากเลย โอ้ ว้าวช่วงล่าง ผมว่ารถกับช่วงล่างนี่แพงพอๆกันแหละ อ๋อเป็นระบบถุงลม แหนบตัวเดียว เอาจิบอไม่เห็นแบบนี้ดิ เป็นระบบถุงลม โอ้ย ไป เนี่ยแหละบันไดมันโดนสี คนต้องมาช่วยครับคนน้อย ว้าย ขอบคุณผู้ใจบุญครับ จะว่าขี้ตมนะครับผมฟงใส่เสือเนี่ยนะ กรมทางหลวงเขาวิ่งอยู่ทั้งวันเลย ขนาดรองเท้าผมยังลื่นเลยรถของคันนี้เพราะว่ามันเป็นสีเพิ่งทำมาใหม่ด้วย ต้องให้ผู้ชายขับขึ้นให้เด้อครับเนี่ยเห็นไหม ต้องให้ สุภาพบุรุษขับขึ้นให้เมื่อกี้ผู้หญิงนะครับโอ้ ใจเย็นๆนะครับผมไม่ได้รีบครับช่วยทั้งวันแล้วครับวันนี้ ไป เมื่อกี้มอไซค์ล้ม ตกจากหลังรถห้อ เห็นบ่ ผู้หญิงขับผู้หญิงขับดิ ฮะ เออพันหมื่นไหม ที่จริงตัวมีคนพักข้างหลังให้ เออ แม่นี่ครับ ก็ ใจเย็นๆนะครับ รอเนี่ยเห็นไหมต้องจอดใจเย็นๆรอคนเข็นข้างหลังไม่งั้นจะล้มกันเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันสูงอยู่นะ อาจจะดูไม่สูงแต่ว่ามันลื่นเอาอย่างนี้มันลื่นดีกว่าแล้วมันมีไอตัวกันลื่นของแมคโครเป็นเหล็กขั้นนะครับตอนนั้นแหละ เนี่ยต้องเข็นช่วยนะครับ บิดไปเลย เราจะช่วยกันจน รถระบายรถออกไปเกือบหมดแล้วครับ โอ้โหท่านโชกุนนี่ได้บุญเยอะเลยครับ เกิดมาหล่อมากแล้วก็ ได้บุญกุศลได้ ช่วยเหลือสังคม ไปอยู่กับเจ้าของก็จะค้ำคูณ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ตอนนี้ทำคลิปไปก่อน นะครับ เดี๋ยวอัพคลิปนี้เสร็จอาจจะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูครับขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะครับไปเรื่อยๆครับไลฟ์สดกันตอนเย็นเลยแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันนี้ของใครอ่ะ แตก อ้วนแถวสามได้อีกสองคันนี่แถวหลัง ติดปะ ไอ้คนยืนไอ้คนยืนคนขึ้นเลย ฮะ เปิดไปเลยดิ เปิดไปแล้วสมมาเอ้ย บ่ต้องสุดดอกคืนนี้ก็คืนนี้ คืนนี้ ให้โซมันยันพอดีอ่ะ พอ โอเคครับไป จิตอาสา เอาท่านโชกุน มาขนมอเตอร์ไซค์ข้ามน้ำตรงนี้นะครับมันลึกครับ แต่บางคันก็ไปได้นะถ้าไม่กลัวมันดับ เพราะไม่กลัวรองเท้าเปียก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันตรายอยู่นะมอเตอร์ไซค์อ่ะคลื่นอ่ะเห็นไหม คลื่นมันโถมเข้ามาก็เปียกสิครับ แต่ตรงนี้ลึกเลยตรงนี้ นี่ลึกเลยครับตรงนี้นะ เนี่ยมอเตอร์ไซค์หลายคันเขาก็เลยไม่เสี่ยงกันครับ กลัวมันดับ แต่เลนฝั่งนู้นอ่ะพอไปได้อยู่ฝั่งทางนู้นอ่ะ มันสูง คนรอข้ามฝั่งเยอะเลยครับ